สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน เข้ามาดูคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะคะ มีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้แม่ก็พาข้าวสวยกินข้าวตามเคยนะคะ กิจวัตรประจำวันของแม่ก็คืออุ้มลูกกินข้าวนะคะ ข้าวใหม่นี่ดีอยู่อย่างหนึ่งเขากินเองได้นะคะ แต่ว่าข้าวสวยนี่ต้องอุ้มกินนะคะ ถ้าถ้าเป็นอาหารเม็ดธรรมดาทั่วไปเนี่ยข้าวสวยเขาจะเกาะชามกินได้นะคะ ถ้าเป็นอาหารผสมอาหารเปียกเนี่ยค่ะ อาหารพิเศษเนี่ยเราต้องอุ้มกินนะคะ เพราะว่าแม่ให้กินเองหลายครั้งแล้วเขาก็กินยากนะคะ เหมือนที่เคยเห็นในกล่องนะคะ ถ้ากินที่แค่ในกล่องหัวก็จะสับสับป๊อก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 แบบนั้นนะคะ ก็จะกินกันค่อนข้างลำบากนะคะ ที่จะให้น้องกินได้ดีก็คืออุ้มกินแบบนี้นะคะ ด้วยสองมือแม่ที่คอยประคองลูกนะคะ เพื่อไม่ให้ลูกล้มนะคะ เพื่อให้ลูกได้กินข้าวได้อิ่มท้องนะคะ การเลี้ยงแมวที่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะ ไม่ใช่เรื่องเอ่อน่าล้อเล่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่เราเลี้ยงเขาด้วยใจนะคะ ต้องทำดูแลเขาให้ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอาน้องทิ้งๆขว้างๆแล้วแบบว่าเอาแค่สนุกสนุกไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นล้อเลียนกันนะคะ คือแบบว่าการเลี้ยงน้องแบบเนี้ย ถ้าไม่ด้วยใจจริงๆเนี่ย ยากมากนะคะ ยากสำหรับคนที่จะดูแลให้น้องให้สมบูรณ์ขึ้นมานะคะ จากที่เด็กน้อยที่เคยหัวสั่นตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ข้าวสวยเนี่ย หัวเขาจะสั่นมากเลยนะคะ แรกๆที่มาอยู่กับแม่นะคะ ไม่ว่าจ้องมองอะไรเนี่ยเขาจะหัวสั่นตลอดเลยนะคะ แต่นี่ตอนนี้น้องนั่งเฉย นั่งเฉยๆเนี่ยหัวไม่สั่นแล้วนะคะ หัวจะสับเฉพาะเวลาเขากินนะคะ แต่ก่อนนี้นั่งเฉยๆเวลาเขาจ้องมองอะไรหรือเพ่งมองอะไรเนี่ย หัวเขาจะสั่นดิ๊ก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 อย่างนี้เลยนะคะ เลี้ยงน้องแมวแบบนี้เราต้องให้ความรักความเมตตาเขามากนะคะ เมตตาให้สูงเลยนะคะ กับสำหรับน้องแมวที่เขาเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ว่าน้องหมาหรือน้องแมวที่เป็นแบบนี้นะคะ อย่างข้าวสวย ข้าวใหม่และปีโป้นะคะ เรามองเขาด้วยจิตเมตตานะคะ จิตเมตตาให้สูง เพราะว่าน้องๆเขาก็ไม่อยากจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วคนเลี้ยงเองก็ไม่อยากให้ลูกเป็นแบบนี้นะคะ มีแต่อยากจะให้ลูกหายนะคะ แต่ว่าในเมื่อเรามีบุญมีกรรมด้วยกันที่จะต้องมาดูแลกันแบบนี้ เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้นะคะ ข้าวสวยอิ่มแล้วนะคะ และเวลาอุ้มเนี่ยเขาจะโวยวายแบบนี้นะคะ ทำเสียงโวยวายเอาแต่ใจนะคะ ข้าวสวยเอาแต่ใจมาก อุ้มนี่ต้อง เอ่อ อุ้มมากไม่ได้ด้วยนะคะ ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบให้อุ้มมาก เนี่ย พาเข้าบ้านนะคะ พาไปกินน้ำ ได้กินน้ำแล้ว กินน้ำเก่งด้วยนะคะ ข้าวสวยกินน้ำเก่งมาก คุณสมชายอยู่ข้างๆข้าวสวย <laughs> คุณสมชาย ข้าวสวยเนี่ยโชคดีที่เขากินน้ำเองได้นะคะ ทั้งข้าวสวยและข้าวใหม่นะคะ ไม่ต้องใส่สลิงนะคะ เขากินน้ำเองได้เนี่ยมีหอม มีหอมกับน้ำข้าว หอมกันก่อน อ่ะ กินน้ำด้วยกัน กินน้ำด้วยกันนะ น้ำแม่มีสองกะละมังนะคะ สองกะละมัง ที่แม่ใช้กะละมังสูงแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาข้าวสวยและข้าวใหม่เขากินน้ำนะ เขาจะใช้มือเกาะนะคะ เขาจะใช้มือเกาะชาม และชามก็จะไม่คว่ำนะคะ ถ้าใช้กะละมังเล็กกว่านี้หรือเตี้ยกว่านี้ คว่ำนะคะ ชามคว่ำ แล้วทำให้เขาต้องเปียกนะคะ เวลาแม่ไม่เห็นนะคะ แม่เลยต้อง เอ่อ ใช้แบบนี้นะคะ เพราะว่าแม่เลี้ยงน้องๆ แม่จะ เอ่อ รู้ว่าน้องๆควรใช้ของขนาดไหน ใช้อะไรแบบไหนเงี้ยค่ะ คนเลี้ยงแมวแต่ละบ้านก็อาจจะทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะเลี้ยงไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ความสะดวกและความถนัดของแต่ละบ้านนะคะ แล้วก็ไม่มีใครเก่งกว่าใคร แล้วก็ไม่มีใครโง่กว่าใครนะคะ ทุกคนก็เลี้ยงแมวเหมือนกันหมด รักแมวเหมือนกันหมดทุกบ้านนะคะ แต่ว่าวิถีชีวิตการเลี้ยงแมวของแต่ละบ้านเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม่มีใครที่ว่าเก่งกว่าใคร แล้วก็ เอ่อ ด้อยกว่าใครทั้งนั้นนะคะ ทุกคนเก่งเท่าๆกันหมดนะคะ ทุกคนเลี้ยงลูกๆเก่งเท่าๆกันหมด เพียงแต่ว่าเลี้ยงไม่เหมือนกันเท่านั้นนะคะ วิธีการเลี้ยงแต่ละบ้านเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะคะ แม่เกียงขอชื่นชมทุกๆคนทุกๆบ้านนะคะ ที่เลี้ยงแมวนะคะ ไม่ว่าแมว เอ่อ เอ่อ ร่าง ร่างกายดีหรือร่างกายไม่ดีนะคะ แม่เกียงขอชื่นชมทุกบ้านที่เขา เอ่อ เสียสละเวลาเสียสละชีวิตเนี่ยเพื่อดูแลแมวนะคะ บางบ้านเนี่ยไม่มีทุนทรัพย์ไม่มีอะไรเลย แต่ก็พยายามที่จะหาอะไรมาให้แมวน้องๆกินกันนะคะ แม่เกียงขอชื่นชมทุกทุกบ้านเลยนะคะ การเลี้ยงแมวเนี่ยมันก็ เอ่อ มีทั้งง่ายและทั้งยากนะคะ ถ้าแมวไม่เจ็บป่วยไม่เป็นอะไรเนี่ยก็อาจจะเลี้ยงง่ายมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าแมวเจ็บป่วยหรือต้อง เอ่อ ดูแลกันอย่างเงี้ยก็อาจจะมีเหนื่อยกันบ้างเนาะ เหนื่อยกันบ้างนะคะ ก็ถ้าใครที่กำลังท้อแท้กำลังเหนื่อยนี่แม่แกงก็ขอให้กำลังใจสู้ๆกันทุกคนนะคะ ไม่ต้องท้อแท้นะ สู้กันต่อไปนะคะ แม่เกียงขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ที่กำลังจะเจอปัญหาไม่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะคะ ก็ขอให้สู้ต่อไปนะคะ อย่าท้อแท้นะ ชีวิตของแต่ละคนมันก็มีเรื่องดีและเรื่องร้ายเข้ามานะคะสำหรับแม่แกงเองแม่แกงไม่ค่อยเอ่อติดใจอะไรมากนะไม่ว่าเรื่องร้ายๆบางครั้งมีเข้ามาไม่ค่อยติดใจมากนะคะแม่แกงจะเป็นคนที่อโหสิกรรมให้กับคนนะคะเพราะว่าเรามายึดติดกับการเกลียดการชังเนี่ยมันไม่ดีค่ะ และอีกอย่างเราจะให้คนมารักเราทั้งหมดก็เป็นไปไม่ได้นะคะมันก็ต้องมีทั้งคนรักและก็คนเกลียดนะคะ ถ้าใครที่เกลียดเราไม่ชอบเราเราก็เฉยๆไปนะคะแม่เกียงก็ได้แต่ภาวนาอโหสิกรรมให้กับคนกลุ่มนั้นไปนะคะเพราะว่าพวกเขาน่าสงสารนะคะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยที่เขามาเกลียดเราเนี่ยเขาคงจะทุกข์ใจมากนะคะใจเขาคงจะร้อนรุ่มมากเพราะว่า น่าสงสารนะคะคนพวกนี้เราไม่ต้องไปใส่ใจในเรื่องตรงนี้นะคะแม่เกียงไม่ไม่ไม่เคยใส่ใจเรื่องตรงนี้นะคะเพราะคนพวกนี้เขาน่าสงสารมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพระท่านจะสอนแม่เสมอนะคะว่า เราอย่าสนใจ คนที่เขาคิดไม่ดีกับเรานะคะคนพวกนี้เขาน่าสงสารน่าเวทนานะคะ เราต้องทำบุญแผ่เมตตาให้เขาเยอะๆนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ในตัวเขาก็มีแต่เหมือนมีไฟสุมทรวงเขาอยู่นะคะ ถ้าคนที่แม่เกียงรักแม่เกียงห่วงเนี่ยแม่เกียงจะเตือนเสมอนะคะว่าอย่าไปสาปแช่งใครอย่าไปว่าใครเขานะคะเพราะว่าเรื่องการสาปแช่งเนี่ยมันแรงมากนะคะมันจะย้อนกลับคืนตัวเราแบบหลายเท่าเลยนะคะตัวเราก็จะรับสิ่งตรงนั้นกลับไปเองทั้งหมดนะคะเพราะว่ามันอันตรายกับชีวิตเรามากๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็น คำพระเยอะหน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่าวันนี้มีญาติบางคนเข้ามาคุยกับแม่เกียงอะนะคะแม่เกียงก็ บอกเขาไปนะคะเขาบอกว่ามีคนไม่ชอบเขามาว่าเขาอะไรเงี้ยค่ะแม่เกียงก็เลยบอกเขาไปนะคะเตือนเขาไปนะคะเขาบอกว่าขอบคุณมากนะที่เตือนเขาทำให้เขามีสตินะคะทำให้เขาแบบ ไม่ถือโทษโกรธคนพวกนั้นนะคะแม่เกียงก็บอกไม่เป็นไรมีอะไรก็มาถามได้เพราะว่าแม่เกียงก็เอ่อเป็นคนไม่ถือสาคนเหมือนกันไม่ค่อยใส่ใจนอกจากว่าถ้ามันสุดจริงๆไม่ถึงอาจถึงอาจถึงอาจจะมีเอ่อออกมาพูดบ้างนะคะแต่ว่าถ้าไม่นี่ก็ปล่อยให้เอ่อเขาทำไปด้วยความทุกข์ของเขาอะนะคะเขาทุกข์ยังไงเขาก็ออกไปแบบนั้นนะคะ ข้าวสวยกินข้าว <chuckles> กินน้ำ <laughs> อิ่มแล้วโวยวายนะคะอุ้มนี่โวยวายนี่แหละที่ว่าทำไมแม่แกไม่ค่อยอุ้มข้าวสวยก็เนี่ยค่ะขี้โวยวายหงุดหงิดเนี่ยล้มมาใส่เขาแล้วนะ <laughs> ล้มมาใส่ข้าวตังแล้วข้าวตังต้องลุกหนีแล้ว <laughs> ขี้โวยวายนะคะอุ้มมากไม่ได้ข้าวสวยอ่ะไม่เหมือนข้าวใหม่ข้าวใหม่นี่โอ๊ยถ้านั่งตักเรานี่ได้ตลอดเวลานี่นี่นี่ดูตาดูตานี่ <laughs> เออดูตา สมชาย โอ้ย สุดหล่อของเรานะคะ ลูกชายคุณเอกสิทธิ์นะคะ ลูกชายพ่อเอกสิทธิ์ พ่อเขาอยากได้มากเลยนะคะ แม่เกียงไม่ให้ ยังไงก็ไม่ให้ <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ